เป็นอีกคู่หนึ่งที่มาแรงแซงทางโค้งมากๆสำหรับคู่จิ้น girl love อย่างลูกหมีกับซอนญ่าซึ่งบรรดาแฟนคลับเขาก็มักจะพูดกันตลอดนะคะว่าคู่นี้เนี่ยจิ้นหรือว่าจริงมองไม่ออกเลย หรืออย่างบางส่วนก็พากันคอมเมนต์เลยค่ะว่าคู่นี้เขาน่าจะจีบกันอยู่ไหมคะเพราะเวลาที่อยู่ด้วยกันทีไรค่ะมันมีทั้งเคมีความจิ้นความน่ารักแล้วก็ดูเข้ากันไปหมดแถมความคลั่งรักยังทะลุออกมานอกจอมากๆแต่ละโมเมนต์เรียกว่าตกหัวใจแฟนคลับให้ขอสมัครเข้าด้อมติดตามคู่นี้กันแบบรัวๆค่ะโดยคู่นี้นะคะเขาก็โด่งดังมาจากการเล่นซีรีส์เรื่องแรกอย่าง Affairรักเล่นกลที่ก็ทำให้ชื่อของลูกหมีซอนญ่าโด่งดังชั่วข้ามคืนแล้วก็กลายเป็นที่รู้จักของแฟนๆค่ะแถมถ้าใครได้ติดตามก็จะได้เห็นเลยว่าคู่นี้เนี่ยเขามีโมเมนต์ที่ทำเอาเราเขินจนถึงขั้นจิกหมอนกันอยู่เรื่อยๆก็เป็นแบบนี้นะคะจะไม่ให้แฟนๆคิดว่าเป็นแฟนกันได้ยังไงล่ะคะและช่วงนี้นะคะก็จับมือเดินสายแฟนมีตติ้งต่างประเทศกันรัวๆเลยล่ะค่ะล่าสุดค่ะก็มีโมเมนต์สุดน่ารักแล้วก็ซึ้งมากๆของลูกหมีซอนญ่ามาฝากทุกคนกันโดยระหว่างงานแฟนมีตติ้งนะคะลูกหมีซอนญ่าเขาได้มีการพูดเปิดใจขอบคุณแฟนๆและขอบคุณถึงกันและกันค่ะโดยลูกหมีก็บอกเลยว่าอีกคนที่ลูกหมีอยากขอบคุณก็คือซอนญ่ามีรู้สึกว่าตัวเองเป็นบุคคลที่โชคดีมากๆที่ก้าวมาอยู่ในวงการบันเทิงโดยมี partner ที่เข้าใจหมีและคุยกับหมีได้ทุกเรื่องลูกหมีรักซอนญ่ามากๆเหมือนซอนเป็นคนหนึ่งในครอบครัวไปแล้วหมีมีความรู้สึกหนึ่งว่าบางวันอาจจะไม่ได้กลับบ้านไปเจอหน้าพ่อหน้าแม่แต่รู้สึกว่าการที่หมีตื่นเช้ามาทำงานกับซอนรู้สึกได้อยู่กับครอบครัวขอบคุณที่เป็นเขาขอบคุณที่เป็นซอนญ่ากับลูกหมีขณะที่ทางด้านของซอนญ่าเองค่ะก็บอกว่าเหมือนเดิมพูดเหมือนเดิมเลยก็คือแค่มีหมียืนอยู่ตรงนี้ซอนญ่าก็ไม่กลัวอะไรเลยและทั้งคู่ก็บอกกันและกันนะคะว่ารักมากๆขอบคุณนะนอกจากนี้ก็ยังมีช็อตเล็กๆน้อยๆนะคะที่ซอนญ่าเนี่ยได้กระซิบบอกอะไรบางอย่างกับลูกหมีและก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยส่งเสียงกรี๊ดกันสนั่นเลยทีเดียวค่ะเห็นแบบนี้แล้วนะคะแฟนๆเนี่ยก็ต้องมีน้ำตาซึมตามทั้งคู่ไปบ้างละค่ะแล้วถ้าพูดถึงเรื่องความรักนะคะก่อนหน้านี้เลยทางลูกหมีกับซอนญ่าเนี่ยได้ออกมาตอบถึงเรื่องนี้ซอนญ่าเองก็บอกว่าขอโฟกัสเรื่องงานก่อนทางด้านลูกหมีเองนะคะตอบถึงเรื่องนี้ว่าจะโฟกัสเรื่องอื่นไม่ได้เลย7วันเจอกันทุกวันไม่มีเวลาไหนแยกออกจากกันถ้ามีความรักก็นี่แหละชี้ไปทางซอนญ่าค่ะเพราะอยู่กันแค่นี้ไม่ได้ไปไหนแน่นอนได้ยินแบบนี้แล้วนะคะแฟนๆกรี๊ดกันกว่าเดิมแล้วล่ะค่ะเอาเป็นว่าจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่นะคะออกมาอีกเมื่อไหร่เดี๋ยวทางเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมความน่ารักกันแน่นอนค่ะ